โอเคแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่องแบ็กกิมมี่แต่ว่า อ้าวอัปเดตก็ต่อไม่เป็นไรเนาะมันเป็นความผิดพลาดของผมเอง หลังจากที่ฮูดฮูดนั้นรู้ว่าความจริงเออไม่ใช่ หลังจากที่ฟินิกซ์เปิดเผยความจริงว่า กิลแมนที่อยู่กับฟิวฟินิกซ์เนี่ยปลอมมาเป็นทหารสหรัฐอเมริกา แต่เข้าไปแทรกซึมเอาอาวุธเคมีเพื่อไป เอาอาวุธ ไป ที่ ไอ้โน้นกรุงโตเกียวและ แล้วทาง ยู เอ็น อ่ะก็บอกว่า ก็ ขอให้ กิลแมนนั้นสงบ เพราะว่า มันก็จะเป็น ภัยฝูงชน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวโกคุ ที่สาม ถึงเวลาปาร์ตี้แล้วอยู่ใกล้แล้วล่ะ สามเลย สามเลยโผล่มาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ก็โทรอยู่นั่นแหละ โทรอยู่นั่นแหละ เนี่ยผมมันชอบโทร มันปัญญาอ่อนนะอย่าไปยุ่งกับมัน เออ มีการด่าเพื่อนนิดหนึ่งขอโทษด้วยเพราะว่า เพื่อนมันขี้โทรอ่ะเออเฮ้ย เฮ้ย ยูแมนนะโอ้ รอบนี้มันโคตร โหดกันเลยทีเดียวฮ้องทำอะไรอ่ะ ฮ้องทำอะไรอ่ะมาดู อ๋อดีแล้วที่ฟินิกซ์ชุบชีวิต เออเฮ้ยเฮ้ยวับ ฟินิกซ์สไลด์แบบ slow motion เฮ้ย โอเคถึงเวลาที่ เฮ้ยฟินิกซ์เอา บักฮา โอ้บักไอ้บ้าเอ้ยฮ้องทำอะไรเนี่ย อ๋อตายแล้วเหรอเนี่ยพี่ พี่อ๋อถ้าพี่ไม่ไหวนี่กลับไปทำแผลก่อน นะผมแก้ไม่ได้อยากด่าพี่ แต่ว่าไม่อยากด่าไม่ได้ด่านะเขาเรียกว่า อะให้บอกว่ากลับไปทำแผล นะ เอาเอาเอาเฮ้ย ไม่รู้ว่าตรงนี้มีคนไอ้บ้าเอ้ย อุ้ย ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห ระเบิดสังหาร มากันแบบความบ้าระห่ำบูและซอนเดอร์เป็นคือโอกาสของเราเพราะว่าเรา ได้ประชิดตัวซอนเดอร์แล้วก็บูฮะ อันนี้ คือโอกาสดี คือโอกาสเดียวของเราที่เราจะได้รับสังหารบู พ่อค้า พ่อค้าอาวุธรายใหญ่ที่สหรัฐอเมริกา คะเตรียมตัวถ้าเขาหนีจากการจับกุมแล้วก็ ถึงเวลาเขาตายแน่เพราะว่าอะไรวะ นั่นแหละถูกปลดประจำการเพราะว่าไปขายข้อมูลให้กับ กลุ่มก่อการร้ายจูแมนโอ้โห โคตรชั่วเลยฮะบู ก็ไม่รู้ไงว่าเบื้องหลังของบูเนี่ยก็จะเป็นคนชั่วเออ ผมไม่รู้นะเพิ่งกลับมาเล่นอย่ามาด่าผมดิ ขออภัยด้วย เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็ม จริงก่อนเลยอันดับแรก เอ้ยอันดับแรกระเบิดไปก่อน วายูสนุกเฮ้ยเฮ้ยซันดามูเนี่ยไม่เอาว่ะ เออเออ มานี่มาช่วยเอง ช่วยเองพี่ฮอก ไร้ก่อสร้างโอเคแล้วก็ได้ ลงแล้วไปได้อ้าว โอ้ ภารกิจสำเร็จ เพื่อนโทรมาก็ ไม่อยากจะว่าเลยแต่โทรมาเนี่ย เป็นอะไรของมันไม่รู้นะเพื่อนผมเนี่ยขออภัยด้วยนะ แล้วเพื่อน เพื่อนโทรมา แต่ว่าขอคุยกันอีกยาว ขออภัยที่ว่าผมเนี่ย ต้องมาเติมแบตเตอรี่ดู แบตเตอรี่ ก็มา ก็เลย ไม่ไปถึงจุดนัดพบแต่ว่าโฆษณาอย่าเพิ่งดู คลิปอาจจะไม่เสร็จ ชาวชาวญี่ปุ่น ออกมาประกาศว่ากลยุทธ์หน เคิร์ฟ นายเคิร์ฟแบนคอซี อี โอของกูมัน แต่เมื่อก็ ขึ้นด้วยหมัดเหล็กซะก่อนโอ้โหซอนเดอร์นี่หยาบเกินไปแล้วเนี่ย ว่าไอ้ซอนเดอร์เยอะไอ้ซอนเดอร์ ไอ้เลยที่เป็น โนบาลี ทำไมอ่ะ ทำไม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เออ นะ โดนท้องฟ้าแล้วเนี่ย ไง ไม่ตายแล้วน่ะไอ้ปืนนั่น ผมจะบอกให้ปืนที่ผมใช้อ่ะ ไม่รู้ทำไมอ่ะเออ หมอบลง หมอบลง ทำไม ไม่จำเป็น แต่อยากขอโทษด้วยที่ภาค chapter สี่เนี่ย เพราะว่าลืมนะ ลืมเพราะว่าความจำเป็น มันมีพื้นที่ไม่พอ เลย ที่เติมห้าสิบ ปีแล้วก็เลยล้างเครื่องไปแล้ววันเนี้ย ทำไมเขาไม่ให้ยิงหรูวะ นะ โล่งฮะ โล่งเดี๋ยวก็ตาย ยิงฮอกเลย เออ หมดแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับ Call of Duty เรื่องคอมแบทอ๋อ เราก็ทำงานอยู่กับองค์กรลับทูแมนนั่นแหละอย่างที่ รู้ไว้ ตอนนี้อยู่ ได้อยู่องค์กรทูแมน เราต้องไปช่วยเหลือผู้คน มันไม่ใช่อย่างนั้นฮะ ทำเรื่องเดอะแบนคอฟ นั่นแหละจะเอาโอเวอร์เชน ซื้อขายโอเวอร์เชน ดูเทเลอร์อะไรแล้วก็เกิดสงครามกันใหญ่ นี่คือ ทวงค่านี่ ทวงหนี้ของ ลอนเดอร์อยู่แล้วก็มันก็เกิดขึ้นกันแบบ ไม่มีอะไรเลย ยังไงรู้เรื่องเนี่ย ผมจะ ไอ้ห่าเอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนมันคล้ายๆของผมเลยนะของผมอ่ะ ไม่ใช่ นึกว่าของผมเองอ่ะผมไม่ได้ดูว่าเป็นยังไง โอ้ย ก็โดนไม่โดนไม่โดนอ้าว ตายตายกับมันวะ อยากตายกับไอ้ฮอกเลย เบื่อกับมันเลย มัน หนักอะอ้าวไอ้นั่นไง เอ้ยโอ้โห เอ้ย เออมาละ เออเออ เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนมา ไหน ไหนตัวแอบเนี่ย คือห้องห้องยิงคือมัน ไม่ อ้าว ไอ้ห่าเอ้ย ยิงเข้าถึงแต่แม่งไม่ได้ว่ะโคตร รู้หมดแล้วว่าเราจะบุกมานะ ซึ่งอันนี้วันนี้ก็รู้หมด ที่ ก็ มาหมดเลย กินกันหมดเลย แต่ว่า ไม่เป็นเองกลับมาเล่น โคตรไปละ เฮ้ยหมอบเลย หมอบเลย ไม่ออก เดี๋ยวนะครับ น่าจะยาวนิดนึงขอไปด้วย อย่าเด้งออกแล้วกัน อ่ะ ไป ไม่ เดิม เจ้าเจ้าเดิม ฟินิกซ์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ มาฮอกทีบ ทีบแม่งแม่น้ำบึ้ม โอ้แจ๋ว อะไรวะคนเยอะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆเอา ทักทายเขาเพื่อนๆ เพื่อนเขาจะกูไอ้เหี้ย มันมีการมุกงาน เป็นไงบ้างเพื่อนๆเอ้ย เพราะทักก็อยากทัก ไม่ตายวัด เดี๋ยวเลือดหน่อย มันดำเนินรีไป ไม่ ไม่กูทำคนเดียวแบบนี้ นี่ มาผมไม่ ทุกคน มองทางนี้มองทางนี้ดี มันกันให้แล้ว ใหญ่มันกันให้ในเนื้อ มันให้ครับพี่น้องประชาชน ไป โอ้ ไม่ไปละ อย่าไปนะไม่ ไม่ เลือกสอง เออ ตรงนี้แหละ มีเดินแล้วก็มาตั้งหลักเลยเนี่ยเออ แล้วฮอมันก็เป็นเจ้าหน้าที่ของนะเว้ย ไม่รู้นะเออ เขาเรียกว่าอะไรวะไม่มันไม่ยิงเสียงพลังงานเออ มันที่ มัน คืออะไรก็ไม่รู้เลยนะ ไปช่วยดูไอ้ฮอกไอ้ดู ยิง โอ้ย โอ้โหเออเออ จะช่วยก็ไม่ช่วยนะ ขอปืน เฮ้ยปืนผมเจอปืนตัวเองว่าแต่ฟาด เออ เข้ามาอยู่ในงานแทรกซึมของผมโง่ กว่าจะได้ทุกคนฮะ เยอะมากแต่ว่าก็ขอโทษด้วยที่ผมพูดคำหยาบ ซีเรียสนะ ไม่ได้จริงจังอะไรมาก ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ยอะไรมา เหี้ยก็พอ แต่ว่าขอข้ามไป อันที่สามไม่สำคัญอะไรมากแต่ว่า อันที่สี่แล้วนะ อันที่สามก็ไม่สำคัญอะไรมากเพราะว่า ผมกลัวจะกลัวทั้งคลิปจะเด้งออกเอาก็ ก็ต้องมาดู นี่ฮะ กลัวคลิปเด้งออก ก็เลย นะฮะ ต้องมากันอย่างนี้เลย ไปเยอะ นะโอเคนะขออภัยด้วยที่มัน ยากเยอะมากเพราะว่าเพราะทำไมผมว่า ก็มันเป็น character ของผม บางทีอาจจะไม่พูดก็ได้นะ เออบอกไว้ บางทีอาจจะไม่พูดแต่บางทีก็อาจจะพูด เอออย่าลืม อย่าลืมแต่ว่าเดี๋ยวขอ ไม่รู้จะพูดยังไงดี แล้วขอเวลาคลิปมีเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง เดี๋ยวก็อัดต่อโอเคเนาะแต่ว่า ผม จะดูโฆษณาไปเรื่อยๆดีกว่า เนาะ เออทำไมวะ ของดีมาละ นะพี่น้องประชาชนดูไว้หยอกหยอก หยอกแกล้งเฉยๆเอ้า ก่อนที่สองเป็นนักเก็ต โอ้ยเหี้ยก่อนที่สองเป็นนักเก็ต วิน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่อยกินเดี๋ยวแม่งก็ไอ้หนูดิ แม่งก็เสีย อะไรวะ เลเวลสิบห้า ต่อด้วย วันนี้ ไม่สบาย แม่งเป็นหวัดอยู่ด้วยแต่ว่า นั่นแหละครับ คือตอนนี้ ใครอยากมาจีบผมเลยกูขอแบบ ไม่อยากมีใครจีบอะไรเงี้ยตอนแรกคือมันผมไปจีบเขาเว้ยก็ไม่มีใครจีบไม่ให้ผมจีบโอเคมันไม่มีใครให้ผมจีบบอกแต่ว่า มันก็มีบางคนให้ผมจีบอย่างเดียวโอเค นี่ ด้วยความหาญกล้า พยายามเพื่อเดินหน้าดับความกลัว ยู เอ็น ได้นัด ประชุมฉุกเฉินณกรุงลอนดอนเพื่อหาทางรับมือ ภัยที่เกิดจาก กองกำลังปลดปล่อยอิสรภาพ ระดับโลกการเฉพาะการประชุมดังกล่าวเริ่มในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าโอเค ยี่สิบห้าพฤษภาคม สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสามสิบเอ็ดวิ เป้าหมายคือ สไนเปอร์เก็บพวกมันซะ เก็บมัน เออ ไปทำไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงสนาขั้นแปดนี่ไง แปดเขาตาย นี่บูและซอนเดอร์กำลังมาถึง นั่นไง น่ะอันนี้ใครวะอ๋อนี่บูแกล้งจำไม่ได้ทำไม <laughs> อ้าวเหมือนรถของฟินิกซ์เลยนี่นะ เฮ้ยอันนี้กาดกาดงง กาดงงโง่ รอฮะ รอรอรอ นี่รอนะเดี๋ยวเผื่อแม่งจะ โอเคมีฉันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวให้ชับกันหน่อย ใครก็ได้ที่ตายเลย ลงตัวใหญ่ๆก็ เบื่อ มาลงกันหมด เราจะชื่อ สังคมดีแล้ว ไม่ใช่ น่าจะจ่ายไว้ปะล่ะ เป็นเด็กเป็นเทเลอร์เป็นตีนะฉันต่อไป รุดได้ไหม โอ้ มาเหมือนจะมีการ ประชุมถล่มกันอีกฮะ เก็บมาซะ อะไรนะ ดูไงสร้างซะ ไม่เอาโอ้ยอะไรวะ หัว อะไรวะ ไม่เอา โอ้ ทุกคน โอ้ตะโขบตีไอ้เขาไอ้รูปเลงมันไม่ขึ้นนะเกมมันเป็นเหี้ยอะไรของมันเนี่ย ไม่รู้ว่าไอ้เกมควยอ่ะผมขอข้ามไปบทที่หกเลยแล้วกัน ส่วนไอ้เรื่องบูก็จบไปแล้วเพราะว่าตอนแรกผมก็เล่นไปแล้วผมก็พยายามเล่นละอันนี้ถือว่าจบแล้วโอเคนะ เกมควย เนี่ยเมื่อกี้ผมกำลังจะยิงมันยิงไม่ได้เพราะไอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยเออไอผมเล็งไม่ไม่ขึ้นให้เกมควย นะเกมหมอยเออไอสัตว์เดี๋ยวผมยิงก่อนเลยไอ้เหี้ยพลาดว่ะโทษด้วยผมพลาดแต่ว่า แต่ว่าผมสัญญาว่าจะมันมีบทที่หกมาละ อัดแป๊บเดียวเนาะ เชื่อผมยังว่าผมอัดแป๊บเดียวเนี่ย อัดแค่หนึ่งวันก็มาอัดแล้วเนี่ยโอ้ย ปักหาเบื่อเกมม้อยเกม เกมหมอย โอเคก็จบมาเพียงเท่านี้กูหัวร้อนละ เอ้ยไปหาอะไรแก้หัวร้อนกับเกมส้นตีนนี่ก่อนเจอกันไอ้เหี้ย